ท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ในรายการ Thanapat Gamer กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มา cast เกม Minecraft นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างฟาร์มไก่สุกอัตโนมัติ โคตรของโคตรอัตโนมัติเลยนะครับ ก็วางกล่องไปนะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ วางตูด hopper วะกดย่อนะครับ กดย่อ ถ้าไม่กดย่อมันจะเป็นการเปิดเข้ากล่องแบบนี้นะครับ กดย่อไปเลยนะครับ กดย่อเสร็จปุ๊บทำไงต่อครับ วางบล็อกไปหนึ่งบล็อกอย่างนี้ วางบล็อกไว้หนึ่งบล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ วาง dispenser ไว้นะครับ แล้วก็กดย่อนะครับ ถ้าไม่กดย่อมันจะเป็นการเข้าเครื่อง dispenser นะครับ ต้องกดย่อแล้วก็วางข้างบนนะครับ เข้าใจกันไหมถ้าดูไม่ทันก็ รีกลับได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะ แล้วก็วาง แบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ พอได้รูปร่างประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำท่านผู้ชมนะครับท่านอุ๊ยทำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เอาเดี๋ยว ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> งงเฉยๆนะครับ แล้วก็วางบล็อกนะครับบล็อกไว้หลัง hopper นะครับ แล้วก็วาง comparator ไว้ตรงนี้นะครับ เปิดไหมไม่เปิดนะครับ วางงี้นะครับ แล้วก็วาง อย่างนี้ใช่ไหมไม่รู้ แล้วก็วางอย่างนี้ ตรงนี้ไม่จะไม่ติดใช่ไหมครับ แต่ถ้าวางไปติดติดนะครับ วางงี้นะครับปุ๊บมันดักถูกนะครับ ปุ๊บเดี๋ยว วางเล็ง redstone torch ดีๆนะครับวางนี้นะครับปุ๊บ Redstone นะครับ มันจะดับนะครับ อันนี้ติดอันนี้ดับนะครับ พอ นี่เสร็จปุ๊บนะครับให้วางตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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 
น้องขาถอย
ปุ๊บวางนี้นะครับ ได้เลยครับ
สบสตี
ปุ๊บนะครับ ปุ๊บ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  ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บวางไปนะวางไป
เดินไม่ดีอ้วน
แบบนี้นะครับ นะฮะก็ อุ้ยลืมไป นะ วางด้วยวางด้วยนะฮะก็ให้ทำเป็นประมาณนี้นะครับวาง stone slab ไว้นะครับ เพื่อสวยงามนะครับ ตรง hopper ก็วางด้วยนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสอนเร็วกันไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับรีบ นะฮะก็ได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ เอาลาวามาครับ ใส่ถังที่สองนะครับ ใส่อันที่สองนะครับ แล้วก็ เอา แล้วก็เสก ไอ้ถ้าในเอาชีวิตรอดนะเอาไข่มาปามันจะได้ลูกไก่นะรอให้มันโตแล้วมันพ่นไข่ออกมานะ hopper ตรงนี้นะครับจะถูกลำเลียงไปในตัวนี้นะครับพอในตัวนี้เสร็จมันจะพ่นไข่แล้วถ้าไก่โตปุ๊บไอเนี้ย ถ้าของมีใน hopper ไก่โตปุ๊บ เนี่ยลาวาจะพ่นออกมาปิดปิดดับดับนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆครับของ Mr. Xen Fire นะครับ แต่ เขาไปลอกฝรั่งมาไงครับผมก็ เลยไม่ไอ้นั่นเขาสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ชอบเขาสักเท่าไหร่นะ เอา อุดไม่ได้เพราะมีเจ้าไก่ เอือ ฟาร์มทำงานเลย เจ้าไก่เอ้ยจอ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  จอ จอ อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเจ้าไก่สองตัว
เธอไปไร้คำล่ำลาไร้สัญญาว่าจะดูแลกัน
เดี๋ยวนะขอฆ่าไก่ตรงนี้ให้ ขอฆ่าไก่ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวทำไม อุดแม่งอุดไม่ได้เอามี redstone นะโทษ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 นะ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับไม่น่าฆ่าไก่เลย เอ้ยยังไม่ลานะครับขออีกสักแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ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  สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยวยังไม่บ๊ายบาย เรื่องมากอ่ะ ขอแคปรูปก่อนไปทำหน้าปกคลิป เอาแคปไม่ได้อีก วัดเด อ๋อแคปแล้ว นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย